สวัสดีตอนเช้าค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการหนูช่วยได้กับทิวลิปและก็พี่นกนะคะ รายการของคนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจไว้อิสระนั่นเองค่ะ
Good morning ทุกท่านฮะเช้านี้ท่านดื่มน้ำแล้วหรือยังครับ
ดื่มหรือยัง
ยังไม่มีรีบดื่มเลยนะฮะ
ใช
ดื่มน้ำไม่ต้องน้ำเย็นนะฮะน้ำอุณหภูมิห้อง
่ ใช่ ใช
เวลาตื่นขึ้นมาตะแคงตัวใช้มือผลักขึ้นมา
่ ใช่ต้องประแคง
นะฮะ แล้วก็ดื่มน้ำอุณหภูมิห้องสัก2แก้ว
ค่ะ
ช่วยกระตุ้นระบบขับถ่าย
อืม
หลังจากนั้นเราก็มาชงยาหอมกินกันครับเป็นประจำทุกวันนะฮะใช้น้ำค่อนข้างร้อนหรือว่าน้ำร้อนค่อนข้างอุ่น
อืม อืม จ้ะ
คนนานๆระหว่างที่คนก็ดมไปด้วยเอาน้ำมันหอมระเหยจากยาหอมเข้าไปนะฮะช่วยให้ร่างกายของเรามีเลือดลมเขาเรียกขับเลือดขับลมร่างกายมันจะได้สดชื่นตอนเช้าแล้วก็ไปอาบน้ำอาบท่า
เดิม ใช่
แล้วค่อยมาทานอาหารนะฮะ
ใช่แล้วฮะ ก็คือเป็นประจำทุกวันพี่นกจะต้องมาคอยทวนเพราะว่านี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพโดยเฉพาะอายุเยอะมากๆพี่นกเองก็ทำทุกวันแล้วพี่นกเป็นยังไงร่างกายพี่นกตอนนี้
ครับ ผมทำทุกวัน ก็จริงๆแล้วเนี่ย ผมห่วง ท่าน ที่ใช้ชีวิตอยู่ปัจจุบันนี้อยู่ 2-3 เรื่อง
อ่ายังไงจ๊ะ
เรื่องหนึ่งก็คือ เรื่องระบบขับถ่าย
โอ้เนี่ยสำคัญ
ถ้าเมื่อไหร่คุณทานอาหารเช้าแล้วสักพักหนึ่งเข้าห้องน้ำถ่ายเยอะๆวันนั้นคุณจะรู้สึกสดชื่น
อืม อืม
ถ้าวันไหนคุณ ทานอาหารเช้า แล้วไม่ได้ถ่าย
จ้ะ
คุณจะอึดอัด
ใช่
แล้วรู้สึกแน่นท้อง
อืม
อันเนี้ย เป็นห่วงเพราะมันจะทำให้จิตใจมันขมุกขมัว
อืม อ่าใช่
นะไม่สดชื่นนะ
ใช่ส่งผลไปหมดเลย
แล้ว หงุดหงิดง่ายเลยแล้วยิ่ง
ใช่
พอเราท้องแน่นท้องอืดแล้วก็ไปกินซ้อนกลางวันเข้าไปไปกินซ้อนเย็นเข้าไปแล้วมันอยู่ที่ออฟฟิศอยู่ที่ทำงานแล้วไม่คุ้นก็ไม่เข้าบ้างอะไรบ้าง
อืม โอ้แล้วมันทรมานเวลาท้องอืดมากๆอืมใช
เอามันจะแน่นท้องมันจะอึดอัด อันเนี้ย่มันจะพานให้อารมณ์เสีย
จริงพี่นก
นะฮะ
แล้วเนี่ยเป็นปัญหาโดยตรงจากพ่อหนูเองเลยที่ส่งตรงเข้ามาในรายการนะคะคือพ่อหนูเนี่ยมีอาการชอบเรอแกจะเลอแล้วแกท้องแกจะแน่นท้องแกจะป่องป่องเงี้ยอายุ60
ท้อง 60น้ำหนักเท่าไหร่
ใช่ น้ำหนัก น่า60กว่า
จำวันเกิดพ่อได้ไหม
16พฤศจิกา
ขอดูหน่อยได้ไหม
ได้ดูดวงเลย
ไม่ใช่ดูดวง
แกจะเลอบ่อย
คืองี้ ท่านผู้ชมหลายคนเนี่ยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมผมชอบถามเรื่องวันเดือนปีเกิดผมเป็นหมอดูหรือเปล่า
เอออ่ะ
คือจริงๆไม่ใช่หรอกฮะในสมัยโบราณเนี่ย เราเรียกว่า วิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ในทางแผนธรรมชาติเนี่ย
อืม
เขาได้ทำสถิติเอาไว้
จ้ะ
นะครับ บันทึกออกมาเป็นหลายร้อยปีแล้วว่า
ค่ะ
คนที่เกิดในช่วงระยะเวลาเดือนนี้ปีนี้
อืม อืม
ในสถิติเนี่ยมันจะไป balance กับดวงดาวคุณสังเกตไหมว่าพระจันทร์ใกล้โลกก็น้ำขึ้น
ค่ะ ใช่ใช่ใช่
พระอาทิตย์ใกล้โลกก็อากาศร้อน
ใช่ใช่
แล้วพระอังคารพระพุธพระพฤหัสพระศุกร์พระเสาร์ล่ะมีผลอะไรบ้าง
จ้ะ นั่นสิ
มีระบบสนามแม่เหล็กมีแรงดึงดูดมีอะไรต่างๆมากมายแม้แต่ในอากาศที่เรามองผ่านกันอยู่ระหว่างนี้รวมทั้งท่านที่อยู่รอบๆตัวเนี่ย
อืม ใช่ อืม
มันก็มีเชื้อโรคมีแบคทีเรียมีสิ่งมีชีวิตอะไรต่างๆจุลชีพมากมายที่อยู่ในอากาศเรา
อืม ใช
ล้วน่แล้วแต่เรามองไม่เห็น แล้วอะไรมันเกี่ยวข้องกับวันเดือนปีเกิดล่ะ
นั่นสิพี่นก
ในร่างกายของมนุษย์เนี่ยมันมีอยู่3จุดที่มันไม่มีเชื้อโรค
ค่ะ
1ในสมอง
อ่าใช่ใช่
2ในเลือด
อ่ะใช่ใช่
และ3ในถุงน้ำคร่ำก็คือเด็ก
อ่า
เมื่อเด็กคลอดผ่านช่องคลอดก็จะโดนเชื้อโรคชุดแรก
ทันที
หลังจากถุงน้ำคร่ำแตกก็คลอด
ใช่ใช่
โดนเชื้อโรคชุดแรก
แบคทีเรียจากแม่
แบคทีเรียจากคุณแม่
ใช่ค่ะ
นะฮะก็จะเป็นพวกแลคโตบาซิลลัสตู้นี่นั่นพอโดนอากาศโอ้โห
ใช่ อืม
แล้วตอนนั้นวันนั้นที่เกิด พระจันทร์เป็นอย่างไรพระอาทิตย์เป็นอะไรมีแรงโน้มถ่วงมีพลังงานมีสารแม่เหล็กอะไร
อ่า
ล้วนแล้วแต่มีผลให้ร่างกายของเด็กและยีนของเด็กปรับตัว
อ๋อ
จึงเกิดเป็นยีนด้อยและยีนเด่น โดยบันทึกสถิติแล้วว่าคนที่เกิดวันนี้ปีนี้เดือนนี้กับดวงดาวแบบนี้สถานการณ์แบบนี้มันจะมีจุดเด่นจุดด้อยอย่างไรเขาบันทึกกันอย่างนี้
อืมอืมอืม อย่างไรอ่ะ
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องแค่ดวงชะตาแต่มันถูกกำหนดอยู่ในคัมภีร์แพทย์แผนไทยว่าจักรราศีสมุฏฐาน
โอ้โหยิ่งใหญ่มากยิ่งใหญ่มาก
เป็นไงแค่ชื่อ ไหนเดือนวันที่อะไรนะ
เอาเป็นวันเกิดหนูไหมอ่ะวันเกิดพ่อหรือวันเกิดหนูเอาพ่อ
เอาพ่อดิคุณจะดูพ่อไม่เหรอ
16พฤศจิกา
16 เดือน 11เพราะว่าผมเนี่ยปรับจักรราศีสมุฏฐานเนี่ยให้มันเป็นจันทรคติละก็คือใช้กับเป็นดินไทยละ
จ้ะ
ปีอะไรอ่ะ
06
2506เวลาเกิดไม่ต้องดูนะไม่ต้องทราบ
ไม่รู้
อ่ะเป็นคนเกิดวันเสาร์แรม15ค่ำเดือน12ปีเถาะอายุ60ปี6เดือน27 วัน่
ใช
ธาตุหลักปฏิสนธิ
อืม
ในวันที่ปฏิสนธิเป็นธาตุดินแต่
อืม
ธาตุรองตอนที่คลอดออกมาเนี่ยเป็นธาตุน้ำ
อืม
นะฮะ ธาตุน้ำเนี่ยต้องบอกว่าโปรแกรมเนี่ย
อืม
ถูกเอาคัมภีร์24คัมภีร์มาบันทึกเป็นระบบกลไกตรงนี้ต้องบอกขอบคุณเพื่อนผมเลย น้องเล นะครับเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลระบบคอมพิวเตอร์ให้กับธนาคารหลายแห่งเขาช่วยผมเขียนโปรแกรมนี้ขึ้นมาแล้วก็อุทิศให้พวกผมใช้นะฮะ
จ้ะ จ้ะ ค่ะ
ก็ดูว่าดูจากอันเนี้ย คุณพ่อน่าจะอ้วนนะ
ก็
อ้วนน้ำนะตัวบวม
อ่าใช่ใช่
แต่เป็นตัวบวมๆหน่อยอ้วนน้ำนะ
ใช่ ค่ะ
อาโปธาตุพิการเห็นไหมโออาโปธาตุก็หมายถึงธาตุน้ำนะฮะ คูดเสมหะระคนโอมีโรคเนี่ยเกี่ยวกับท้อง
อ่าใช่ใช
คูดเสมหะระคนเตโชธาตุกำเริบโอมีความร้อนอยู่ตรงกลาง
่ อ่าใช่ใช่ใช
นะครับร้อน่ในบ่อยกำเทาละคนอุ้ยปวดหัวปวดไมเกรน
อ่า
ระบบแปลออกมาก็คือว่าคุณพ่อน่าจะมีจุดด้อย ในเรื่องของระบบการ ท้องเสียง่ายท้องผูกง่าย
อืม
มีโรคในลำไส้ และมีโอกาสที่น่าจะเป็นริดสีดวงทวาร
อ่า
ระบบขับถ่ายระบบปัสสาวะระบบสืบพันธุ์ มีอาการร้อนในมีโอกาสน้ำในหูไม่เท่ากันมีมึนหัวเวียนหัวและเป็นไมเกรนได้ง่าย
อ่า อืม เออโอ้ยมีความจริงก็แม่นเหมือนกันนะคะเนี่ย
อันเนี้ยเขาเรียกว่าความเอ็นเอียงที่จะเป็น
ที่จะเกิดขึ้นได้ตาม
ที่จะเกิดขึ้นได้ตามวันเดือนปีเกิดอย่างที่บอกอะ
วันเดือนปีเกิด โอ้ย
ตามสิ่งแวดล้อมที่ร่างกายออกมากระทบในวันนั้น
อ่า
มันมีสิ่งแวดล้อมของสิ่งที่เรามองไม่เห็นมากมาย
ค่ะ
และก็มีผลกับตัวเด็ก
อืม
นะครับอันเนี้ยต้องบอกว่าไม่ใช่ความเชื่อแต่เป็นหลักการทางวิทยาศาสตร์ทางธรรมชาติที่ถูกระบุเอาไว้
ใช่ ใช่ซึ่งเดี๋ยวจะต้องอาจจะมีให้ผู้ชมเนี่ยเขาส่งวันเดือนปีเกิดมาให้พี่นกดูให้บ้างแล้วล่ะ
ตรวจจักรราศีสมุฏฐาน
เออเราตรวจจักรราศีกันบ้างแล้วว่าคือเราพูดในเรื่องของเลือดลมหมุนเวียนท้องอืดท้องเฟ้อแต่ว่าดันไปผูกสัมพันธ์กับวันเดือนปีเกิดตอนแรกก็นึกว่าพี่นกจะดูดวงซะแล้วแต่ความจริงเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้
ครับ เนี่ย คือจริงๆแล้วเนี่ยในทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยมันถูกกำหนดการเรียนออกมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีด้วยกัน5ชนิดนะ
ค่ะ
มันก็คือการวินิจฉัยโรคการรักษาเงี้ยมีผดุงครรภ์
ค่ะ อืม ค่ะ
แม่และเด็ก มีเรื่องของโหราศาสตร์ที่ต้องเรียนรู้ว่ามันสัมพันธ์กับพื้นที่เกิดสิ่งที่เราเกิด
ใช่ อืม อืม
มันไม่ได้แปลว่าดูดวงแต่มันดูมันคือวิทยาศาสตร์
จ้ะ อ่า
เมื่อเราคลอดณวันนั้นน่ะก็มีดวงดาวต่างๆที่อยู่แวดล้อม
จ้ะ จ้ะ อ่า
ใช่ไหม เพราะงั้นมันก็ทำให้มีผลกับการ เด็กพอออกจากช่องคลอดในวันนั้นเนี่ย เขาก็ต้องมีการปรับตัวเขาไม่เคยหายใจเขาก็ต้องหายใจ
ใช่ อืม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 
ในสิ่งที่เขาหายใจเข้าไปมันมีทั้งสิ่งต่างๆมากมาย
อืม
เขาจะรู้สึกได้กับสิ่งแวดล้อมเพราะตาเขาปิดอยู่เนี่ย
อืม
จากที่เขาอุ่นๆอยู่ในท้องแม่ออกมาเขาเจออากาศแบบหนาวอากาศร้อนอากาศเย็นอากาศชื้นเขาต้องปรับตัวไอ้การปรับตัวเหล่านั้นเนี่ย
จ้ะ ใช่ ใช่ เออ
ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เรามองเห็นและมองไม่เห็นเนี่ยมันก็ย่อมก่อให้เกิด จุดเด่นและจุดอ่อน
จ้ะ
ก็ก่อให้เกิดจุดอ่อนทางสุขภาพ
ใช่ซึ่งจริงๆต่อให้มันเกี่ยวข้องกับวันเดือนปีเกิดหรืออะไรก็ตามอ่ะอย่างคุณพ่อเนี่ยเป็นท้องอืดมีลมในท้องอ่ะคือถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของจุดด้อยของวันเดือนปีเกิดแปลว่ามันจะรักษาไม่หายละหรือว่ามันหายได้
เปล่า ก็เมื่อเรารู้จุดด้อย
อ๋อพอรู้จุดด้อยแล้วเราก็หาวิธีการรักษา
เอ้าคุณรู้ว่าฝนจะตกอ่ะคุณจะทำยังไง
ไป กลางร่ม
ก็กางลมแต่คุณก็โดนฝนใช่ไหมล่ะ
ก็โดนฝนยังไงฝนก็ตกอยู่ดีก็ไม่เปียก
แต่เปียกไหม
ใช
เห่มือนกันเรารู้จุดอ่อนแล้วก็ต้องป้องกัน
อ่ะก็คือทางนี้ทางนั้นคนที่เกิดตามวันเดือนปีเกิดนี้ตามแพทย์แผนไทยนี่ก็อาจจะมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคตามที่ทางแพทย์แผนไทยได้ระบุวินิจฉัยเอาไว้ตั้งแต่โบราณกาลมานะคะแต่ใครที่ไม่ได้วันเดือนปีเกิดที่ไม่ได้สอดคล้องอะไรแต่ว่าเป็นโรคท้องอืดท้องเฟ้อมีลมอย่างเงี้ยโดยเฉพาะในวัยอิสระในวัยรุ่นใหญ่อย่างเงี้ยพี่นก
ใช่ครับ คนทั่วๆไปก็เป็นได้ไม่จำเป็นจะต้องเกิดวันเดือนปีเกิดนี้
เป็นได้ ไว้ ใช่
เพียงแต่ว่านี่คือจุดอ่อนของแต่ละคนเป็นได้ง่ายกว่าคนอื่น
จุดอ่ อน กว่าคนอื่นอ่ะแล้วคนอื่นที่จะเป็นเนี่ยมันเขาเป็นเพราะอะไรได้บ้าง
ส่วนใหญ่ท้องอืดก็มาจากการที่อาหารไม่ย่อยครับ
อาหารไม่ย่อยเป็นเฉพาะในผู้สูงวัยจะเป็นเยอะไหมเกี่ยวไหม้
โอ ยทุกคนก็เป็นกันได้ผมก็เป็นคุณก็เป็นเนี่ย
เป็นกันได้ หนูก็เป็น <laughs> หนูก็เริ่มเป็น
เนี่ยคุณก็เป็นเนี่ย
<laughs> ใช่ แต่หนูไปอ่านบทความมาเขาบอกว่าผู้สูงวัยเนี่ย
ครับ
เป็นเยอะกว่าวัยอื่น
แล้วคุณเชื่อไหมล่ะ
ๆหนูไม่รู้หนูยังไม่เคยสูงวัยแต่ที่เห็นคือพ่อหนูเป็น
จริงๆโรคท้องอืดเป็นทุกคนแหละครับ
เป็นทุกคน
อาหารไม่ย่อยหรือย่อยได้ไม่ดีหรือสิ่งที่คุณกินเข้าไปมันก่อให้เกิดลม
จ้ะ
มันอยู่ที่คุณกินคุณกินอะไรไม่ได้อยู่ที่ตัวคุณเป็นง่ายเป็นน้อยคุณกินอะไรมันก็เป็นอย่างนั้น
กินอะไรกินตอนไหนพฤติกรรมการกินเป็นยังไง
คุณกินของหมักดองคุณไปกินบุฟเฟ่มาเยอะๆร่างกายย่อยไม่ทันท้องก็อืด
พูดถึงบุฟเฟ่พี่นุ๊กขอเมาส์หน่อยตอนนั้นหนูก็ไปกินบุฟเฟ่กับเพื่อนแล้วก็กินกินอย่างอร่อยอร่อยเลยพี่นุ๊กกินซะจนหนูอะตัวงอจนตัวตั้งไม่ได้
อ่า
หรือตัวงออย่างเงี้ยออกจากร้าน
อ่า อ่า
ตลอดเวลาตั้งตัวตรงไม่ได้เลยอันนั้นอะคือจุกเสียดแน่นมาก
อ่า อ่า อ่ะก็นี่ไงก็ถึงบอกกันไม่ต้องเป็นโรคหรอกไม่ต้องเกิดวันนี้ไม่ต้องเกิดวันนี้ไปเกิดก็เป็นได้
เกิดจากพฤติกรรม
กินอะไรก็เป็นอย่างนั้น
ใช่แต่ว่าอันนั้นน่ะมันเป็นแบบเคสที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยแต่บางคนอะพี่นก
เท่านั้นเอง เอาเป็นว่าเมื่อท้องอืดเราทำยังไงดีกว่า
นั่น
ไหมเพราะงั้น
ดีกว่า
ถ้าไปหาสาเหตุมันจะสารพัดสาเหตุละ
มัน มากมายไก่กอง
แต่สาเหตุของท้องอืดเกิดอยู่สองอย่าง
สองอย่าง
กินอะไร กับร่างกายย่อยได้ไหม
อ่ะ อู้มันเกี่ยวกับร่างกายย่อยได้ไหมด้วย
ใช่
อ่ะเอากินอะไรก่อน
เขาบอกว่าผู้สูงอายุเป็นเยอะเนี่ย
จ้ะ
บทความนั้นก็มิได้ผิด
จ้ะ
แต่ก็ไม่ได้ถูกเสมอไป
อืม
ผู้สูงอายุก็มีหลายเลเวล
ใช่ค่ะ
40 50 60 70 80 90เยอะหมด
ค่ะ อืมได้
คราวนี้ยิ่งเยอะความแข็งแรงของร่างกายย่อมน้อยลง
อ่าตามธรรมชาติ
กรดที่ไปย่อยน้ำย่อยย่อมเจือจางลง
จ้ะ
คุณสมบัติการย่อยเริ่มน้อยลง
อืม
ในขณะเดียวกันคุณสมบัติการย่อยอาหารจากปากก่อนมันย่อยด้วยปากก่อนนะ
อืมอืม
ด้วยการบดเคี้ยว
อืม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 
ฟันฟางเริ่มไม่ดี
อ่า มันตั้งแต่แบบเข้าทางเข้าเลย
มันหยาบ
อ่า
ของหยาบก็ย่อยยาก
ยากอีก
บางคนไปฉีดโบท็อกมาตอนแก่ กรามก็ไม่มีแรงเคี้ยว ก็
ไม่ควรไปฉีดโบท็อกซ์นะคะถ้าเกิดอายุเยอะมากๆนะ
ย่อยอาหารยากลงไปในท้อง
ใช่ไหมพี่นกคือไม่ถ้าอายุเยอะมากไม่ควรฉีดโบท็อกซ์
ก็ยาก อุ้ยอย่าไปห้ามเขาเลยธุรกิจใครธุรกิจมัน
ไม่ห้าม อ่า
เขาอยากสวยอ่ะคุณจะไปห้ามเขาทำไมแต่ก็ต้องยอมรับก่อนว่าจะไปฉีดที่กรามที่แก้มเนี่ยพอไปฉีดโบท็อกซ์แล้วการเคี้ยวอาหารจะได้น้อยลง
อ่า โอเค น้อยลงมันส่งผลแน่นอนอยู่แล้ว
มันบดเคี้ยวได้น้อยลง บางคนฟันผุฟันฟาง
อืม
ฟันปลอมฟันปลอมติดกาวไม่ดีเคี้ยวไม่ได้หรือไปกินอาหารที่มันเหนียวไปกินเนื้อสัตว์ใหญ่มากๆไปกินเนื้อวัวมากๆย่อยไม่ดีทุกอย่างเอาเป็นว่าเมื่อย่อยไม่ดีดีกว่า
อืม อืม อืม
มันจะท้องอืดเราก็ต้องกินอะไรช่วยย่อยแล้วก็กินขับลมท้องอืดท้องเฟ้อเอาง่ายๆมันจะเกิดด้วยอะไรไม่รู้
อืม อืม อ่า เออ จ้า
แต่เรามาช่วยมันอยู่อย่างเดียว
จ้า
ช่วยย่อยกับขับลม
อืมอ่ะ
กินอะไรช่วยย่อยบ้าง
ช่วยย่อย กินอะไรสับปะรด
โอ้โหใช่ ใช้ได้
เพราะที่เห็นพี่นกกินตอนกลางวันช่วยย่อย
ช่วยย่อย
น้ำสับปะรดก็ได้ไหม
ได้
ได้แต่ว่ากินเป็นเนื้อจะดีกว่า
แต่น้ำสับปะรดควรกินน้ำหรือเนื้อ
เนื้อ
เพราะ
เพราะว่ามันมีกากใยไฟเบอร์ แน่
ร่างกายจะได้น้ำตาลไม่สูง
ใช
ใช่ไหมกินมันเป็นผลไม้เป็นชิ้นๆ
่อืม ใช่
มีอะไรช่วยย่อยอีก
กระเทียม
ใช้ได้
<laughs> ความจำยังดีอยู่
ใช่ไหมมีอะไรช่วยย่อยอีก
ไม่รู้แล้ว
ของช่วยย่อยมีเยอะไปกดหาใน Google เอาเป็นว่าช่วยย่อยข้อที่หนึ่ง
<laughs> จ้ะ
ข้อที่สองขับลม
จ้ะ
อะไรช่วยขับลม
ขิง
ถูกต้อง แล้ว
ข่า
อ้าวได้
ตะไคร้ได้ไหมคะ กระชาย
กระชาย คราวนี้เมื่อเรารู้แล้วว่าไอ้สองอย่างเนี่ยมันมีกลไกช่วยย่อยกับขับลม เราจะกินมันยังไง
ค่ะ กินยังไง
กินตอนไหน
ตอนหลังอาหาร
ถูกต้อง กินน้ำขิงหลังอาหารช่วยขับลมไหม
ก่อนอาหารหรือหลังคะอ้ามขิง
หลังอาหารก็ได้ก่อนอาหารก็ได้ขับลมหมด
ช่วยสิ
ช่วยสิเพราะงั้นช่วยย่อยได้ไหม
ช่วยไม่น้ำขิงช่วยย่อยไหมคะ
ช่วยขับลม
ช่วยขับลมแต่ไม่ได้ช่วยย่อย
จุดไฟย่อย
จุดไฟในการย่อย
มันทำให้เกิดความร้อน
อ๋อ พอร้อนปุ๊บอ๋อระบบเผาผลาญก็ทำงาน
มันระบบเผาผลาญเดินเงินดำเนินการด้วยความร้อนอยู่แล้วนี่ถ
อ๋อใชู่ใช่ใช่ใช่ค่ะ
กไหมล่ะ คราวนี้เมื่อเรารู้กลไกเราก็จะมากินมัน
อืม
เช่นเรารู้แล้วว่า ถ้าเราจะช่วยย่อยหลังอาหารเราก็กินน้ำสับปะรดปั่นกินพร้อมเนื้อกินสับปะรดเป็นชิ้นๆก็ได้
อืม อร่อยอร่อย
ช่วยย่อยละ
<laughs> ใช่
ถูกไหม
ใช่
ร้านบุฟเฟ่ก็ถึงมีสับปะรดให้ไง
อ๋อ
คุณเคยกินหรือเปล่า
พ่อหนูกินแต่อะไรไม่รู้
จริงป่ะมีสับปะรดไหม
มี
แล้วทำไมไม่กินอ่ะ
กินแก้วมังกร
หนักเข้าไปอีกคนนี้ <laughs> ท้องอืดหนักเข้าไปอีก
<laughs> จริงเหรอ
คุณก็กินสับปะรดหลังอาหาร
อ่า
ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็กินของหวานอะไร
แล้วช่อง
หนักเข้าไปอีกกะทิคราวนี้มันก็ไม่ทำงานแล้วไม่ช่วยย่อยแล้ว
<laughs> เฉาก๊วยได้ไหมเฉาก๊วยอ่ะ
ก็ไม่ได้ช่วยคุณยังไม่ได้ขับลมนี่คุณกินอะไรอ่ะ
อ๋อกินขิงน้ำขิงบัวลอยน้ำขิง
อย่างนี้ช่วยได้
อ่า
ใช่ไหม
เออ
เห็นไหมว่ามันไม่ได้ยาก
อืม
มันมีอยู่ในเมนูอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าเราไม่กินมัน
อืม
เมื่อเราช่วยย่อย แน่นอนสับปะรดเนี่ยมันจะช่วยทำให้เอนไซม์ของพวกเนื้อสัตว์อ่ะมันยุ่ยได้ง่าย เพราะว่าเวลาเขาเอา
อืม
เนื้อไปทำสเต็ก
อืมอืม
บางทีเขาก็ใช้สับปะรดหมัก
หมักสับปะรดใช่ไหมอื
สับปะรด ใช่ไหม
ม
เรื่องพวกนี้จริงๆเป็นเรื่องพื้นฐาน
ค่ะ
เราไม่ได้เป็นยาไปแล้วหรอกครับ
อืม
กินแบบนี้มันช่วยร่างกาย
ใช่
ให้เขาทำงานปกติแล้วก็ดีขึ้น
ใช่
เรื่องพวกนี้ง่ายๆเพราะงั้นตื่นเช้ามาวันนี้นะท่านก็ทำจิตใจให้สบายครับแต่สิ่งหนึ่งครับที่สำคัญ ก็คือเรื่องของการ รับการสื่อสาร
ถูกต้อง
สิ่งหนึ่งที่เป็นอาหารเข้าปากไปแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่เข้าทางสายตาและความรู้สึกก็คือเรื่องของสื่อ
อืม ใช่ ใช
อ่ย่าไปเสพเรื่องร้าย
ใช่
อย่าไปดูเรื่องปวดหัว ทำให้เรื่องสบายๆดูเรื่องที่มีความสุขฟังเพลงเพราะๆดูอะไรที่มันสวยงาม
ค่ะ ค่ะ อืม
คุณจะได้ไม่ต้อง ไปเอาความว้าวุ่นและความทุกข์ของอื่นๆมาใส่ตัวเอง
อืม
ไม่อย่างนั้นก็นามกระทบรูปเมื่อความคิดตึงเครียดร่างกายของคุณจะป่วยครับ
อืมโอ้ใช่คือมันสอดคล้องกันไปหมดเลยแล้วเครียดเนี่ยท้องอืดด้วย
ครับ
วนไปเลยเนาะพี่นกเนาะ
ครับ
โดยสรุปก็คือ เรื่องของการช่วยย่อยอันเนี้ยลวนเลยพอพี่นกทัก
ช่วยย่อยและขับลม
ใช่
สองอย่าง
สองอย่าง
จะไม่ทำให้คุณเป็น
ท้องอืด
ท้องอืด
ท้องเฟ้อแล้วก็เครียดด้วยอีกเรื่องหนึ่งพยายามลดความเครียดนั่นเอง
นะฮะ คือเครียดเนี่ยพูดทุกวัน
เต็มนี่ดีกว่าชุมทางดาวทองกับรายการหนูช่วยได้
อันนั้นน่ะ โอ้อันนั้นดูแล้วยิ่งแบบดีเข้าไปใหญ่เลยสุขภาพดีมีแต่เสียงหัวเราะ
<laughs> ใช่แล้วนะคะ
แล้วผมก็อายุยืนยาวแล้วก็ไม่ป่วย่ด้วยนะฮะ
ใช ใช่เพราะว่าทิวลิปกับพี่นกก็พยายามสรรหารายการดีๆนะคะมาเป็นอาหารสมองในตอนเช้าเนาะอย่าง
เดี๋ยวจะดูข่าวตอนเช้าอีก
ใช่แล้วค่ะ
ฮะ
ก็ตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะตอนนี้ทิวลิปนะคะหนูช่วยได้แล้วก็พี่นกขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Good Morning ทุกท่านครับ